สวัสดีครับวันนี้ช่างเบสนะครับอยู่กับเครื่อง Samsung นะครับก็ จะมีวิธีแกะแบตนะครับมาให้ดูนะครับเบื้องต้นก็ แกะไม่ยากครับรุ่นนี้ต้องถอดจุก4ตัวจากทางด้านล่างออกนะครับแล้วจะมีน็อตอยู่4ตัวข้างหลังนะครับสามารถแกะนะครับแล้วก็ หาปิกกีตาร์นะครับหรือว่า blue stick มางัดข้างๆนะครับให้มันออกมา ก็เรียงน็อตให้เรียบร้อยนะครับน็อตถอดตัวไหนต้องใส่ตัวนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันไป นะครับถอดน็อตออก4ตัวนะครับ แล้วก็ค่อยๆงัดนะครับตัวนี้ งัดออกมานะครับก็จะเจอของตัวแบตนะครับนี่แล้วเราก็ถอดแบตออกนะครับ ก็ ถ้าหากลูกค้านะครับมีเครื่องสนใจเปลี่ยนแบตหรือว่าแบตบวมแบตเสียสามารถติดต่อ Smile IT Service ได้นะครับตอนนี้ครับ Smile IT Service นะครับมีทั้งหมด10 สาขานะครับ ลูกค้าสามารถทักหาแอดมินนะครับให้แอดมินนะครับแจ้งสาขาใกล้บ้านท่านนะครับ แล้วไว้เจอกันครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจเข้ามาที่ Smile IT Service นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการประกอบเครื่องครับก็ประกอบกับเหมือนเดิมครับใส่น็อตใส่ยางรองน็อตครับทั้งสี่มุม นี่เราใส่ไปเรื่อยๆครับ ไม่ยากครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการถอดแกะแบตนะครับ Samsung วันนี้ช่างเบสนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ